มา
มา
มาเปิดแพ็คสองพันนะ
ใครก่อน
เอ้ย
อ่ะใครก่อนพี่ก่อนเลย
ให้กูอีกแล้ว
เอาแล้ว
เฮ้ยแต่ว่าไม่เกี่ยวน้อยก็ไม่เป็นไร
รู้เรื่อง เออน้อยน้อยได้ไง
เออ
อืม
แต่ว่าผมต้องมาที่หนึ่ง
เฮ้ยชุดรวมพิเศษกองกลางฮอต
มาเว้ย
เฮ้ยธรรมดา
ได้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  เฮ้ยสเปน
โอ้มีไฟว่ะ
เฮ้ย
กูเป็นเล่น
โอ้
อีเก้มูนีน
โมนิอิน
เฮ้ยก่อยสัตว์เลย
อีเกมูนีนเท่าไหร่
เท่าไหร่นะ แปดแสนเจ็ด
แปดแสน อุ้ยเฮียกูกู
อ่าแปดแปดเจ็ดสาม
กูเสียวเลยมันน่าจะสักสองแสนพออ่ะ
เออว่ะ
แปดแสนเจ็ด
ไม่รู้ว่ากูขอขอต่ำกว่าหรือขอสูงกว่าก่อนละรอดแล้ว
เอาไว้โกย
โอ้ย
แปดแสน
โกย
เอาน้อยเฮ้ยเขียวว่ะ
เฮ้ยเอาว่ะ
เฮ้ย
สเปนแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยตัวเดิมมาเนี่ย
ฮ่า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 
โอโม่เหรอ
ใครอะ โอโอโม่แปดสิบแปด
ดานี่โอโม่ เท่าไหร่
ไหนวะ
ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่ง
อ่า
เป็นที่สองเป็นที่สองอยู่
ไอ้เหี้ยแล้วกู เหี้ยแล้วกู
แปดแสน
พี่จอมเอาให้มากๆเลย
จบตรงไหนเขียวเลยพี่
แปดแสนเจ็ด
เขียวอีกทีพี่จอมอีกที
ตอนนี้นะถ้าพี่จอมกดแล้วพี่จอม
อ่า
ได้ค่าตัวสูงสุด
อีกทีอีกทีเขียวอีกที
อ่า
โกยไปที่สองนาที
อีกทีอีกทีอีกทีเขียวอีกที
กดเลยทีพี่
เอา มือสั่นมือสั่นมีมือสั่น
เฮ้ย
เฮ้ยสีทองเฮ้ย
ทำงานไหมบาซินเฮ้ย
อาเก้าปะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยใครวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอคอน อุกาก้า
โอ้ยตัวเก่าแต่น่าจะแพงน่าจะแพงอยู่นะ
ดีไห
เฮ้ย
เฮ้ย
มดีไหม
กูว่ามึงเป็นที่สองแล้ว
โกยเป็นที่สองแล้วแหละ
สิบสองล้าน
เฮ้ยกูเป็นที่สองแล้ว
โอเค
มึงโดนตอนนี้มึงโดนแน่
ต้องไงต้อง ต้องให้เจ๊ไง
ต้องให้เจ๊ได้ที่หนึ่ง
สิบสองล้านสิบสองล้าน
หรือ
ล้านหนึ่ง
นี่ล้านหนึ่งนี่แปดแสน
แสน
ผมรอดแล้ว
กูกูจะอยู่ตรงไหนดีวะเนี่ย
เออวะ
มา
นอกจากเจ๊เขาจะมาได้ต่ำกว่าพี่จอมและสูงกว่ามึงอะ
เฮ้ยไม่มีทางหรอกยาก
เออเจ๊แสงได้นะเจ๊ผม
เออกูว่าเจ๊ต้องเป็นทรงนั้นแน่เลยว่ะ
ผมให้เจ๊สามล้านแล้ว
พี่โกยโดน
อ่ะกูเตรียมแป้งให้เลย
พี่โกยมันโดนแน่
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ใช่อย่างเงี้ยใช่อย่างเงี้ยใช่
พี่จอมโดนพี่จอมโดน
เอล
เฮ้ยแบ็คซ้ายเฮ้ยปีก
เฮ้ย
เฮ้ยก็อีกซ้าย
ซ้าย
เฮ้ยอย่างเงี้ยใช่
เท่าไหร่เท่าไหร่
อย่างเงี้ยใช่
พี่เจ๊โดนว่ะ
ดูก่อนเท่าไหร่
แปดสิบแปด สามล้าน
เฮเล่ เฮเล่ เจแม่งเจแม่งคือ
วันเนี้ยกูพูดเลยนะ
สุดยอด
กูไม่น่าออกมาหรอก วันนี้วันซวยของกูกูดูแล้วทั้งวันนะวันนี้ดูแล้ว
เออ
แต่อันนี้คือจะลบความซวยทุกอย่างเพราะนี่คืออ่าเขาเรียกว่าลงไอ้นี่มาละ
อ่า
ลงพิธีไปละ
ลง
ลงน้ำมาแล้วอืมนะ
พิธีมาละใช่ใช่ อ่า
อันนี้คู่แข่งหน้าหน้าทองอันนี้หน้าหน้าขาว
โดนด้วย
หูเจแม่งสุดยอดเลยอ่ะ
คือแบบสูงสุดก็ได้ต่ำสุดก็ได้
เป็นคนที่สุดท้ายเป็นผู้ปลดปล่อยให้ทุกคนรอด
แต่ว่า เข้าตรงกลางพอดี
ไม่พอขึ้นทองมากูคิดใจ
รูเยอะแยะให้ไปออกต้องมาออกรูนี้
แม่ง
เออ
<laughs> เอออ๋อนี่ไงก็เดี๋ยวไปรายการต่อไป
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันจะเลอะพื้นเปล่าไม่เป็นไรใช่ไหม
ถือว่าแต่งหน้าไปเลย ไม่เป็นไร มีที่ดูดฝุ่น
นี่ก็ไม่ห้ามเขาตอนนี้เลยนะแบกหน้างือ งืองือ ชอบ
<laughs> ฮ่าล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 า โอ้โห
เออไอ้ดูได้ดูได้นะ เอ้ยดำเนี่ย
วัววัวลูกพ่อวัว
เออ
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 แม่กับน้องก็ใช้เงินประหยัดประหยัดน้อย
เออ เออนะ
เออ
ไม่ไม่ต้องทำถึงขนาดนี้หรอก
โอ้โหเดี๋ยวคนอะไรไม่ต้องมีนิ้วมงคลด้วย
กดวะเนี่ย
มาแล้ว
เอา มา
สุดอันดับสองยังไม่โดน
ใช่
เอ้ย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 
เฮ้ยสุดเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยใคร
เฮ้ย
เดปาย
ดำหนี
ฟิต
เอ้
อุ้ย
ย
เก้าเอ็ด
เมมฟิสเดอปาย
เก้าสิบเอ็ด
เก้าสิบเอ็ดล้านเลยเหรอ
ไม่กี่ไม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 ่ยังยัง
เมมฟิสเดอปาย
เท่าไหร่เท่าไหร่
สี่สิบห้าล้าน
โอ้ ย ไอ้ดีผมไอ้ดีผมรวย
ก็บอกว่าให้เสียบเครื่องนี่นา
แป๊บดึงนะมึงดีใจอะไรเนี่ย
ไอ้ดีผมรวย
อ๋อมึง มึงนี่ทั้งขึ้นทั้งล่องเลยเนี่ยฮะ
เฮ้ยขอพี่อันดับสาม
อ่าได้ผมว่า
เออ
อ่าอันดับสองไป
อ่า
รอดเว้ยรอดวันนี้รอด
สี่ห้าเลย
มีนิ้วมงคล
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอเคแป๊บแป๊บ
เฮ้ยตัวเดิมไหมเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยตัวเดิม
เฮ้ย
เฮ้ยตัวเดิม
ตัวเดิมตัวเดิม
มันขายออกมาวะ
ตัวเดิม
เมมฟิสเมมฟิส โอ้ก็เท่าเดิมมาดิ
เท่าเดิมเลยสิมา
สี่สิบห้าล้านก็รวยอะดิ
ไม่รู้ ไม่รู้ขายออกหรือเปล่า เพิ่มมันซ้ำบ่อยยังไง
เฮ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ถ้าซ้ำกันอย่างนี้
ที่หนึ่งคู่
ตอนนี้เป็นที่หนึ่งคู่กัน
อ่าที่หนึ่ง
คู่
ไง
คู่งั้นพี่จอมเกินสี่สิบห้าไปเลย
เหลือสองคนแล้ว
โอเคได้ ให้โดนทำโทษคู่มามา
พี่จอมที่สามไง
อ่า
อ่
มา
สมมติ
า
มามาพี่คนที่สามเอง
ค่าสี่สิบห้าล้านแล้วเราได้อันดับสองเนี่ย
กดตรงสามพันเนี่ย
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเขาเอาจริงนะเขาถอดแว่นเลยนะ
ถือว่า
เอาจริง
เขาเอาจริงนะ
มาแล้วกดแล้วกดแล้วกดแล้วแต่อีกที
ขอจริงๆเลยพี่ขอแบบ ร้อยหนึ่งไปเลยพี่
อ้าว
ผมให้พี่เลย
อืม มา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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อ
เดิน
อ๋อ
เฮ้ยของดี
สเปน
ไอ้ของดี
เป็น อ่า
เรียนโรดี้ป่ะอุ้ย ไอคอนเลยเหรอ
เฮ้ย
อุ้ยชาบี เท่าไหร่เท่าไหร่
โอ้โหตัวตัวท็อปด้วย
เท่าไหร่เท่าไหร่
โหได้ตัวร่างทอง
สิบสี่ล้าน
อ้าว
อ้าว
ไอ้ดำมึงต้องให้ต่ำกับสูงก็สูงไม่สูงก็ต้องต่ำใช่ไหม
เออเหมือนกันพี่จอมคือ
พี่ทำตั้งแต่สิบสี่ถ้าโดน
แก๊ปตอนเนี้ยแม่งเป็นแก๊ปที่แย่มากสี่สิบห้าแล้วมา สิบสี่จุดเก้า สิบสี่จุดเก้า ตรงเนี้ยแม่งเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะ แล้วเนี่ยกดไปกี่ทีแม่งเจ็ดแสนแปดแสน
เออ
เผื่อใจไว้
เอา เอาเอา
ลูกพี่กูโดนแน่วันนี้ดูแล้ว นั่นอบันตปัจชาเย
พี่อย่าเข้ากลางนะ
ไป นั่นดิวะ มา เฮ้ยเขียวเขียว
เฮ้ย เขียวเขียว
เฮ้ยอิตาลี
เฮ้ย
ขวาใครเคซ่าเหรอโอ้ยเบลาดี้
โอ้ยอะไรอ่ะ
โดเมนิโกเบลาดี้
เฮ้ยเก้าสองเลยว่ะ
โห
เฮ้ยเท่าไหร่
เท่าไหร่เท่าไหร่
เจ๊ดำแทรกกลางมั้ยเนี่ย สี่สิบสาม
ยังไงโดนอีกแล้วเหรอ
ใช่โดน
เจ๊ดำได้ที่สองเหรอ
เดี๋ยวนะ ตะกี้กูเพิ่งพูดว่าเออสี่สิบห้ากับสิบสี่เก้าแก๊ปตรงนี้มันยากมาก กูเสียบแม่งตรงนี้เลยสี่สิบสามนี้ เออ
ดี
คนจะซวยน่ะดูแล้วล่ะ เออ
เปิดปี สองพันยี่สิบสี่ อย่างเร้าใจ
แล้วร้อยวันพันปีเนี่ยกูกดมึงก็รู้โกย เก้าแสนมั่งเจ็ดแสนมั่ง
วันนี้ได้ตัวดีนะ
สี่สิบสาม
เออ
อืม
แต่โดน
ขอเสียงปรบมือให้เจ๊ดำ โอ้
เขาแล้วก็โดนดิ
โดนเป็นประจำ
เออ
เออ อืม
คุณผู้ชม พวกเราก็รู้กันอยู่เนาะ
ก็ช่วยพี่จอมอันนี้ลูกพี่ไงลูกพี่จะโดนลูกพี่ต้องเก็บภาพไว้ลูกพี่จะมาหน้าขาวไม่ได้
โอเค
กูเอง
แมส
เย้ โห แต่แพ็คนี้นะเปิดนะของดีนะ
ครับผม
ของไม่ดี
ของดีแต่เจ๊ดวงไม่ดี
ทำไปทำมาเนี่ยกูซวยมึงโชคดีคนเดียวเลยนะสามตัว
รวยๆเลยนะ
ล่อไปร้อยกว่าล้านแล้วนะ
รวยเลยนะ
รวยรวยรวย
รวยเลย
รอ
คนละหนึ่งแพ็คแล้ววัดตัวที่ดีที่สุดในแพ็คว่าใครได้เงินเยอะที่สุด
เอาตัวที่ดีที่สุดในแพ็ค
เอาตัวที่ดีที่สุด
ก็คือเน้นจากราคา
เน้นจากราคา
ปกติพี่เบนราคาที่
เอาละเอาละ
ดีหน่อย
เอาละเอาละเอาละ
ถ้าของผมที่ดีๆนะจะอยู่ราวๆสี่หมื่นถึงห้าหมื่น
โอ้ย
โอ้
เฮ้ยใจคุณแม่งถึงว่ะ
ไม่อันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เปิดแพ็คเดียวนะ
อันนี้ไม่ได้เปิดแพ็คนะ
เปิดเป็นเดือนนะนี่ ใช่ไหมแพ็คนี้เดือนหนึ่งนะ
ดูแลเดือนนึง
เขาเรียกแพ็คปลูกปิ่นโต
จริงๆทำไมเรารู้อ่ะ
ดูในดูในฟุตบอลลิสต้ามา
เอาข้าวไปยัดไปสินี่
คนเล่าเล่าดีมากเลย ครับก็ก่อนเปิดแพ็คนั้นในรายเดือนนั้นผมก็เคยผูกปิ่นโตนี่เขาพูดดี ดีเขาพูดดี
เออ
เชื่อด้วยนะ
พาพี่ยักษ์มาเสียกับรายการนี่แหละ
อาจารย์เมฆเราเริ่มนะ
เริ่มจากโอ้โห Lady First ก่อน
Lady First
Lady First ก่อนตลอด
Lady First เรามาดูนะฮะว่าคุณนิน่าจะโชคดี
ใครที่ไม่เคยเห็นแม่นิน่าเรากรีดการรายการนี้แหละ รายการนี้แหละ
เมฆเอาตัวที่ดีที่สุดในแพ็คนะ
ดวงปีหน้าเลยนะว่าใครจะเฮงใครจะ
ปีหน้าเออ
ใครดวงตกด้วยนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอเคเปล่า
เฮ้ย
โอ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
บา
สวัสดีบาแปดสิบหก
โอเค
ดูซิดูซิตัวที่ดีที่สุดในแพ็คคือ
มี
โอ้ดีแหละ
ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่ง
เฮ้ยเขายังเขายังคงคอนเซ็ปต์ประมาณใกล้ๆ
ล้าน
โอเคโอเคล้านหนึ่ง
ไม่แย่ดีกว่าแสนแปดเยอะเลย
คนมาจันโกยครับ
นี่สองล้านไหม
เฮ้ย
นี่เราอับสิบล้าน
เฮ้ย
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 แดงแดง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซีบี
ชอตเตอร์เบคหรือเปล่า
อ่าใช่แล้ว
ชอตเตอร์เบค
เฮ้ยเก้าเลยว่ะ
กูว่าหนักกว่าเปล่าวะ
เฮ้ยแปด
ดีดี
สูงดิ
ล้านห้า
เอารอด
รอดรอดรอด
อ่ารอดแล้วหนึ่ง
โอเคโอเค
ไปนะครับโกยอยู่ที่สองอยู่ตอนนี้ไอ้ที่หนึ่งอยู่ตอนนี้
มองเห็นราคาไหมฮะ
พยายาม
ผมว่า ตรงนี้มันดูยากจังเลยวะ
มาที่น้าสันติครับ
ไกลจังวะ
เฮ้ยมือ
ทำไมเรายัง
ตัวเนี้ย
สันติมือทองเหรอ
เฮ้ยเขียว
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นตัวเดิมหรือเปล่า
เฮ้ย
ที เค ที เค มันจะแพง
ซานเชส
ปกติมันจะแพง
โอ้แปดห้า
เรียบร้อย
เฮ้ยมีลุ้น
ดูราคาดูราคา
น้าสันติไม่กล้ากดต่อเลยอ่ะ
เฮ้ยล้าน
รอด
เฮ้ย
เฮ้ย
เก้าว่ะ
เก้าเฉย
เอามาแล้วเหรอ
ลูกพี่เมฆ
ทองเลยอันนี้
ใช่เปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
เยอรมัน
ตัวเดิม
ทำไม
เฮ้ย
ตัวเดิม
เฮ้ย
รอดเอาเป็นว่ารอดอ่ะเอาเป็นว่ารอด
ไม่รอดนะแต่ว่าที่ผ่านมาถือว่าเป็นเกลือนะ
ใช่ใช่
ตอนนี้นี่น่าต่ำสุด
หนึ่งพันหนึ่งพันตรงหนึ่งพัน
เอาเอาได้เห็นว่าผมกดอะไรด้วยฮะมันอยู่ไกลมันอยู่ไกลผมกดดูดูความเฮงของผมนี่
เฮ้ยเอาเว้ยของแท้
เฮ้ยเฮ้ยนี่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 
ด็อกป่ะ
ไทเกอร์อิตาลีอิตาลี
อิตาลี
ใครวะโอ้
ย
แสดงว่ามีไส้ในดิ
มีไส้ใน
แสดงว่าต้องมีไส้ใน
อ่ะดูดูก่อนว่าว่าเท่าไหร่อ่ะเป็นไง
อุ้ย
ล้าน
ล้านเดียว
ไม่แล้วมันจะแล้วทองมันจะสีทองด้วย
หลอกหลอกมาทำไมวะ
กว่านี้น่ะวะ
ต่ำกว่าดิ
ต่ำกว่า
ร้อย
เท่ากันเหรอพี่ยักษ์ครับ
ดวงของปีหน้าด้วยใช่ไหม
ใช่
พี่อย่าพูดอย่างนี้ดิใจไม่ดีเลยเนี่ย
เฮ้ย
ดูคุณยักษ์หน่อยแดงเฮ้ยเขียวเขียว
โอ้ยซอนเฮงมิน
จริงเหรอ
เฮ้ย
โดนเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
แพง
ดีใช่ไหมตัวเล็กตัวเล็ก
มันกลายเป็นตัวเล็ก
อ๋อโซนตัวเล็ก
อ้าว
เออ
แต่ราคา
เท่าไหร่เท่าไหร่
ราคาน่าจะดี
สามล้าน
สามสี่สามสี่
รอด
เจ๊เจ๊เจ๊ผมขอก่อนเจ๊
มา
ดีกว่า
มา
เฮ้ย
เราต้องคานเข่าเปิด
นี่มันมากสุดสามล้านเองเหรอ
เฮ้ยทำไมทำไมสามล้านนี่แบบว่าเครื่องคุณเกลือมากนะคุณแม่
เฮ้ย
เฮ้ย
แดงน้ำเงินอุ้ยได้มา
โอ้โหกูเสียวเลยว่ะ
อิริกเซน
อีริกเซน
โอ้
และน่าจะห่วย
โอ้
อุ้ย
จริงเหรอ
ขอดูหน่อยนะเท่าไหร่นะ
เส้นนะเว้ย
เท่าไหร่เท่าไหร่
หกแสน
หกแสน
แสน
เฮ้ยแป๊บนึงนะงั้นเราเจ๊ไม่ต้องกดหรอกเจ๊ไม่ต้องกดแล้วหกแสนไม่มีใครต่ำกว่าหกแสนแล้วใคร
ไม่น่าจะมีต่ำกว่านี้แล้วแหละ
ไม่จริงๆมันต้องเป็นของเจ๊กดนะ
แล้วเราก็ไปขอเขาก่อนเมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวกอภาพกลับไปนะเจ๊มึงคนสุดท้ายขอกูก่อน
มั่นใจมาก
แต่นี่อาจจะเป็นคลิปสร้างชื่อของเจ๊
ใครจะต่ำหกแสนก็ขี้เกลือแล้วพวกคนกากๆไม่มีใครก็ได้ต่ำกว่าหกแสนหรอกเจ๊ทุลัง
ที่สุด
เออนี่ดูนี่สี่ล้านห้า
เฮ้ย
เฮ้ย
ทองไหม
มาเฮ้ย save save ไปก่อน
เฮ้ย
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 ตัวรัง
บล็อกบาร์ไหม
เฮ้ยกูว่าไม่ดีแล้ว
เอาเอาไว้
ใครอะลองลองเชียร์
เออลองเกียร์
อ๋อลองเชียร์อ๋อบอกว่านี่เขาบอกให้ทีมนี้ให้ลองเชียร์ดูก่อน
กูว่าพอพี่ต๊อบอะ
แปดแสน
รอดนะรอดรอดอยู่
ทำไมยิงเส้นถูกกว่าวะ
เดี๋ยวนะคุณผู้ชมผู้ชมเคยเล่นที่นี่ไหมคะ เวลาที่มันประจำปีมันจะมีปฏิทินญี่ปุ่นว่าใครดวงดีที่สุดอ่ะเล่นเราน่าจัดเนาะอย่างน้อยฉันไม่ใช่คนที่ดวงแย่ที่สุดในปีนี้
นี่ไง อีนี่ไง
ไอ้อีลิกเส้นนะเว้ย
ขัดใจเปล่า มีอีกสองครั้งตัวตัวตัวไหม
เออตัวตัว
ตัวตัวตัวเปล่าเจ๊
แก้ตัวแก้ตัว
แป๊บนึงเล่นเพื่อ
เจ๊ไม่ถือว่ามันทุเรศทุก
เออ
ทุเรศไม่ถึง
เลยวัด
เจ๊
วัดดวง
เออ
อ้าวถ้าพูดขนาดนี้ก็ต้องกด
ตัว
ไปก่อนแล้วกูบอกเฮ้ยไม่เอาไปกูหมาเลยนะ
จะระดับดวงปีหน้า
มาคุณต๊อบคุณก่อน
ก่อนนะผมก่อนนะ
คุณก่อนคุณก่อน
ได้ผมจัดให้ เฮ้ย
คุณจะโทรหาใคร
เหมือนเขาหนีตกชั้นกัน
นี่เออ
เพลย์ออฟ
เพลย์ออฟ
เพลย์ออฟเพลย์ออฟ
นี่ตกชั้น
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ดีแล้วว่ะต๊อบเขียวมา
เป็น
แล้วว่ะ
ซ้ายแล้วอ้าวคนเดิมเลย
โอ้ย
เขาเรียกว่า
จะมาเหมือนเดิม
เท่าไหร่อ่ะ
ล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านสอง
ล้านสองหมื่น
อ่า
ใครก็จะไปได้ต่ำกว่าล้านไม่มีหรอกถ้าต่ำกว่าล้านน่ะไปโอ้ยกลับบ้านไปไม่ต้องมาทำงานหรอกนี่ดู
อ้าว
ดูนี่
ลองเจียมาอีกรอบ
กดแบบไวๆ
เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวเดิม
เฮ้ย
ไอ้ยิงอะไรวะเนี่ย
สุดยอดว่ะ
แป๊บนึงนะ
ไอ้ขี้หมา
พวกมึงในที่เรียนรู้กัน
พวกรวมหัวกัน
บ้าคนบ้าเลยเปิดได้ตัวเดิมสองที
ที่นี่หนาเพิ่งพูดเมื่อกี้
เจ๊ใครเปิดได้กับว่าไอ้ขี้เกลือ
ไอ้ไอ้กากเออไอ้กูนี่แหละ
โอ้ยสุดยอดว่ะ
เดี๋ยวนะเกมแบบนี้เปิดได้ตัวเดิมสองรอบไอ้อย่างเออนี่ได้เอาบาร์อันนู้นได้เอาบาร์เข้าใจได้คนละคนรักอะไรกูนักอะไรนี่กูจะซื้อเสื้อแล้วติดเบอร์มึง
ลองเจีย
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 ลองเจียอะไรเนี่ย
ดวงของปีหน้าเนี่ยเขาจะเป็นดวงที่สม่ำเสมอ
เออ
มีงานสม่ำเสมอ
ไม่ช่วยกูหรอกไม่ต้องมาปลอบใจ
สรุปโดนอะไร เจ๊โดนอะไร
โดนโดนอะไรฮะดีดมะกอกนะฮะดีดมะกอกหรือดีดหูอ่ะให้เลือกจะดีดมะกอกหรือดีดหู
ปล่อยลมรถได้ปะข้างหน้า
งานงานเขารออยู่
เดี๋ยวมึงต้องไปกับกูต่อดีดีดีมาก่อนแล้วกัน
ดีดมะกอกดีดมะกอกอ่ะเริ่มที่คุณเบนซ์อาปาเช่ฮะ
โอ้โหดีมันบอกว่าวงด้วย
ให้ให้ให้งานผมวันนี้
ให้โอกาสให้อะไร
ผมดีดตัวเองเนี่ยผมทำเขาไม่ลงจริงผมทำเขาไม่ลง
มามาทางเวนี้ซะแล้ว
นะตั้งแต่เกิดมาเนี่ยอายุยี่สิบหกแล้วไอ้นี่ปลอมที่สุดเลยนะ
ผมปลอมเมื่อไหร่อายุยี่สิบหก
แจ็คดีไหมพี่
อ่า
ไป
มามามา
นี่นี่ลูกพี่อยู่แล้ว แล้วเป็นไงเดี๋ยวพูดไม่จบเลยลูกพี่แปะ แล้วแน่นด้วยนะ
โอ๊ย
ไม่แต่ว่า เบาๆพอ
เออนี่ safe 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 นะสันติอันนี้รักกันรักกันรักกัน
ไม่ต้องกลับ
ถ้าไหว้แบบนี้นะ
โอ้ยนะนะ
เล็งเลย
ไม่แต่ว่า
หมดแล้วเพราะเหลือเหลือแม่นี่นานี่รักกันอยู่แล้ว
รักกัน
อ่า